แข็งแกร่งมาก
ขอบคุณค่ะ
พอดีวันนี้ต้องพี่ต้องไปงานใน
อ๋อ
หนังสาธุไง
อ๋อ
ก็เลยบอกไอ้หนุ่ม
ค่ะ
ว่าอีพี่มาก่อนแล้วบอกหาเอง
ได้ได้ได้พี่
เดี๋ยวว่า
เชิญค่ะเชิญค่ะพี่ ไม่ไปแบบไม่ทรมานก็ดีแล้วค่ะ พี่ทุกข์พอ
พอดีคนนี้เขาไอ้หนังเรื่องสาธุเนี่ยเขา เหมือนกับแบบรอบปฐมทัศน์อะไร
อ๋อค่ะ
เขาพี่ก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวพี่มาก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไปเจอที่นั่นก็พี่ขอแสดงความเสียใจ
ขอบคุณมาก
แข็งแกร่งมาก
ขอบคุณค่ะพี่
กี่โมง เอากี่โมง
ก็5 โมงอะค่ะเผาแต่ว่า4 โมงก็เริ่มวางดอกไม้ ขอบคุณมากค่ะ
จ้ะ
ที่มา
แข็งแกร่ง แล้วเจอหนุ่มบอกผมด้วย
ได้
พี่โทรไปหา
ได้ค่ะขอบคุณนะคะพี่ค่ะ
โอเคครับ ไอ้นี่ไงไอ้หนังสาธุอ่ะ เขาวันนี้เลย ตอนเนี้ยเขานัดบ่ายโมง พี่ก็ต้องไป พี่บอกว่าพี่มางานที่ก่อน พี่กไปจากที่นู่นแล้วกลับมาไม่ทันเนี่ย โอ้ ใช่ไหมกลัวมาไม่ทัน ก็เลยมาก่อน โอเค thank you ถึงเวลาไหม
อืม
ใช่ไหม
เดี๋ยวดับอีก
โอเคเอามาเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะรีบ
เออ นะ
พร้อมครับ
ค่ะ3 2 1อ่ะวันนี้
มา
เรียกว่ามาร่วมไว้อาลัยครั้งสุดท้ายนะครับพี่ติ๊ก
วันนี้ ครับ ครับก็วันนี้จริงๆแล้วมีงานเขา หนังของ Netflix เรื่องสาธุที่ลิโด
ค่ะ อืม ค่ะ
ตอนนี้เขานัดไว้ตอนบ่ายก็เลยคิดว่า วันนี้คงถ้าเสร็จงานที่นู่นแล้วคงมาไม่ทันนะฮะก็เลยมาก่อนเวลา
อืม
ก็คิดว่า มาก่อนเวลาก็จะได้ไปที่ลิโดต่อครับ
อืมพี่ติ๊กรู้จักกับพี่เมฆมานานแค่ไหนแล้วครับพี่ติ๊ก
ก็นานตั้งแต่สมัย ต้องเขาเล่นนางนาคนะฮะตอนนั้นแล้วก็
อ่า
เรารู้จักเขามาเขามารายการเขียนหน้าด้วยแล้วก็มา
อืม
ก็คุยกันนะฮะก็คุยกันเขาก็ เขาน่ารักเป็นคนน่ารักมาก
อืม
แล้วนิสัยใจคอเขาโอเค
อืม
แต่พอดีพี่สนิทกับ หนุ่มคงกระพันไปอัดรายการใน
ค่ะ
รายการก็นั่งคุยกัน
อืม
แต่ก็ไม่ได้กล่าวถึงวินัยไกรบุตรเลยแต่ว่าเราก็เล่าเรื่องราว story ต่างๆ
อืม
ที่เกิดขึ้น กับ เรื่องราวของหนุ่มที่ก็ไปเจอมา
ค่ะอืมได้ติดตามข่าวอาการป่วยของพี่เมฆได้เห็นข่าวมาบ้างใช่ไหมพี่ติ๊ก
ครับ ครับก็เห็นข่าวแล้วก็เราก็ผมก็เพียง นึกในว่าไอ้สัญญาณนี้มันก็เป็นสัญญาณที่แปลกนะแล้วก็เราก็คิดว่า
อืม
ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นนี่คืออะไรประมาณ
อืม
แล้วก็เป็นที่ข้อสงสัยสำหรับผมก็สงสัย
อืม
เหมือนทุกคนสงสัย
อา
คิดว่าครั้งนี้คงจะไม่มีอะไรแล้วแต่ว่าถึงเวลาก็
อืม
เดินทางไป
อืม
ก่อนครับ
ตอนเมื่อกี้พี่ติ๊กได้จุดธูปได้บอกอะไรกับพี่เมฆไหมคะ
บอกว่าบอกน้อง เราก็ มาบอกว่าขอให้ไปอยู่ในสิ่งที่ดินแดนที่มีเทวดาคุ้มครองไม่ต้องเจ็บปวดแล้วคิดว่าการดำเนินชีวิตของครอบครัวเขาก็ เดี๋ยวภรรยาคุณเอ๋เขาคงดูแลมันเป็นตามวัฏจักรแหละครับมันตามวัฏจักรของมนุษย์ เมื่อถึงเวลามาก็ต้องเวลาไปก็ต้องเดินทางกันไปนะฮะแต่ว่าการเดินทางของแต่ละคนก็เดินทางกัน มีเป้าหมายเขา ว่า มาเกิดคราวหน้า ก็คงมีเป้าหมายมาอยู่ในครอบครัวเดียวกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับ
ได้ให้กำลังใจพี่เอ๋
ครับผมบอกเขาบอกเขาแข็งแกร่งมากผมบอก
อืม
ผมก็ไม่ ผมดูจากการคุยเขา ผมดูจากการที่เขาให้สัมภาษณ์และดูหน้าเขาเนี่ย
อืม
พอดูหน้าเขา เขาแกร่งมากเขาแกร่งมากแล้วเขาแข็งแรง ดีมากให้ความชื่นชมกับเขาเป็นส่วนตัวครับ
อืม
แล้วกลับมาวันนี้จะบอกว่าแข็งแกร่งมากครับ ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับคิดว่าแค่นี้ก็ โอเคนะฮะโอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
พี่พีทเปิดหน้ากี่โมง ได้
มีใหญ่
อันไหนเอาสูตรมาไม่ใส่สูตร
นี่ไปเปลี่ยนชุดแล้ว
ตากแดดร้อน เก๋มาก
บรรยากาศ